สอนกดไลค์ อันนี้มาหลายเรื่องต้องกดไลค์ ย่าบัวฮะ ย่าบัวได้เงินแล้วสิมาแบ่งเฮาเถอะด้วย
ลาบ่เชื่อ
บ่เชื่อว่า
บ่ได้ยิน
เอากิน กิน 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 มาเด้อ กินข้าว กินข้าวแลง พี่น้องมากินข้าวแลงนะมื้อนี้มาเด้อ
มาเลยจ้า
ถ้าพี่น้องน่ะนั่งอยู่นี่ ข้าวแลงแล้วกัน
ตัวใหญ่กับตำบักหุ่ง
มาเลยครับ
ยังบัว อันนี้ไม่ได้ยังบัวกินกุ้ง
คิดว่าสิเอิ้นเลย
ว่าจั่งใดก่อน
เห็นกินกุ้งใหญ่บ่คิดว่าสิเอิ้นกันเลย
เออ
แล้วสิประหยัดอยู่เนาะ กุ้ง กุ้งแมวอ่ะ กุ้งบ่กี่ตัวเนาะ คนเอาไปยาบัวหลายน้ำยาบัว
เออ
เขากระท้ายตัวเดียวเท่านั้น
เออ เขาไปท้ายตัวตัวเลยที่ไหน เขาก็ท้ายตัวเดียวเนาะ
นี่กันมาแล้วสิประหยัด
แล้วต้องรวยเนาะแม่ แล้วประหยัด
ไป
รวยแล้วก็ถาม
ท้ายหลายตัวหลาย
มาเด้อ ตำบักหุ่งแซ่บ
เห็นบ่เนี่ย ปลากันยังท้ายตัวเดียวนี่เด้ เห็นบ่
แล้วของนี่ก็ยังได้แต่แซ่บอยู่ ของนี่ก็แซ่บ ดีๆ ลูกดีๆ
เจ๊แล้ว
เอายาใส่นี่ กระดูกใส่
แล้วเอาเจ้าได้ก่อนนะ
เดี๋ยวรุ่นเดียวผมมาก็กลัว กระดูกหมูเค็มน้อยหนึ่งเนี่ย
ค่อยเลยกินข้าวเจ้า กินข้าวเขาก็อยู่
มันเป็นน้อยหนึ่งเนี่ยเค็มมากเลยนะ
เค็ม
กลัวบอกว่า กลัวบอกว่ามันเป็นน้อยแต่เค็มมาก
นี่ กินแบบนี้ก่อน มันแบ่งมานะ แบ่งมา
ไม่ได้รสชาติแล้ว
ทั้งนี้เนาะ
นั่งไปพระจ้อยว่ามันเคยอยู่บ่ได้กินหมูปิ้งพระจ้อย
มันก็มีปิ้ง
เพราะว่าเราอยากกินหมูปิ้งมันเคยบ่ได้กินมัน
แม่น บอกข่อยอยู่ว่าเอาอันหมูทอดมากินกับข้าวเจ้าจักสามสี่ตอนนี้เด้อเฒ่าปานนั้น
เออ แบ่งไปเนาะ
บ่ไปนำเด้อซั่นดอก บ่ไปลูกก็สิไปนากันนะ
คือการคนนั่นแกงให้แล้ว
เอาเจ้าของ
มันเพื่อการลืมให้
แกงก็กินเล็กแบบนี้ แต่ไม่ต้องกินหรอก เดี๋ยวท้องเสีย
ปรับ
มันสิยาก
อากาศมันหนาว มันนอนเอง แอร์ก็โคตรเย็นนี่ แอร์ไหม
ใส่ติดไม้ติ
ไอ้นี่นี่ละมาขอนแก่นที่ว่าไปฮับ
ติดได้มือใด
หมูมา
ไปฮับผู้ใดมื้อนั้น
มันคือว่าหนึ่งครั้ง
ก็เขาเองเด้
ผู้ใดยาย
เขาเองได้เด้
อ๋อสู้เจ้าหมายถึงยายมันนี่บ่
เออ เออ เอาเข้าไปหาไผ
มันนี่ติดไม้อีก
เอาไปมา
ปลาเขา
มันทำยาย
อ๋อ
จ้า
สองตัว
ไฟมันบ่พอ
อืม
ไฟมันตกเอง
ไปยังแอม 15
เออสิแม่นอยู่ล่ะ
ก็ขอที่หา
บอกกับเพื่อน
เปลี่ยนเราเมื่อกี้ร้อย 700 ยัง 1,500 ว่าเปลี่ยนแอม 15 แอมนะไป
โอ้ ก็บอกแล้วอยู่ เขาว่าสิพาเราไปแล้วก็ยาก
ไปเปลี่ยนรถบ่โดน
มันต้องให้ย้ายไปเปลี่ยน
เจ้าของบ้านเจ้าของที่ไปเฮ็ดเจ้าของไฟอ่ะ
เฮ้ยผู้ขอไฟ อ่า
ข่อยมันต้องเดินสายไฟใหม่
ข่อยก็สิเปลี่ยน
ตำหูอันนี้มันไม่ได้สิถาม
เลยไฟมันตก
แม่เหรอคะ
บ้านพวกเจ้ามีจักหม้อ อย่าว่าสี่คนสี่ครอบครัวใส่หม้อเดียวกันเลย
หม้อไฟหม้อไฟหม้อไฟ
เออต้องคนละหม้อ
คนละ
บ้านเราอะ
แต่ว่าสิเปลี่ยนแอมใหม่นี่นะ
แอมเพิ่มแอม
เปลี่ยนขยายแอมขึ้นนะ
เออ
15 แอม
เออ 15 แอมอ๋อให้มันใส่ไฟหลายๆก็จะเวลาลูกเต้ามา
อันนี้โทรทัศน์เพียงเดียวอะตกโทรทัศน์ห่าง
ของเจ้าอ่ะ
โทรทัศน์เพียงนั้นมันเป็นโทรทัศน์โทรทัศน์มันห่าง
นั่นแม่นอยู่บ่ที่มีแอร์สามอันมันคือว่าตกกับ
เริ่มแล้ว
บ่ตกจักเที่ยดอกแต่ว่าโทรทัศน์มันห่างแล้วอันนี้บ่ตกดอก
อ๋อแม่นบ่เนาะมันก็หลายหลาย
ใจ เพิ่ม
สูตัวได้แบ่งอันเจ้าได้แบ่งให้ดอกบ่ล่ะถ้ามันกลับมามันอยู่เขาเด้
แต่ว่า
จะมีมันแถวพัดเขา
มันหอดใส่เหรอบ่เนี่ย
ไปฮอดวังน้ำเขียว
มันเขียวใส่นี่อยู่ใส่
วังน้ำเขียวจะได้ฮอด
ไป
โคราชวังน้ำเขียว
แล้วไปใส่ไปใส่เกียร์ใส่เนี่ย
เคยไป
นี่จะซื้อก่อนเดี๋ยวตัดสุดท้ายมันไม่หูจัก
วังน้ำเขียววังน้ำเขียว มาทางไหนมาทางไหนวะ
พวกอบตที่ไป
มาทางเพชรบูรณ์บ่
ก็ไม่ได้ฮอดโคราชนี่ได้วังเขียว
อิ่มพอแล้วลูก
ฮอดวังน้ำเขียว
เขาเจ้ามาทางเพชรทางชัยภูมิเพชรบูรณ์บ่
น้องนี่พอได้หรือเด้อ
คือกัน
สิอ้วกพอแล้ว
แล้วกินมื้อ
อื่นกินมาอีกแมวให้กินอีก
อืม
แล้ววินน่ะ
หวานแล้วเนี่ยกินผัดหมี่ก่อน
กินผัดหมี่หลายคำแต่ว่ากินข้าวต้มมาจากบ้านแล้ว
กินหลายอย่าง
แล้วก็มากิน
หลายกล่อง
มันมีลูกแค่คนคนเดียวบ่
ผู้เดียวนี่ล่ะ
มา
อย่าง
โอ้ยว่าจะมาของคน
มีน้องสี่
ฮะ
มีน้องสี่
บักหลามีน้องสี่
ญาติพี่น้องกัน
โอ้เออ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 
นั่งสิ เซาโมงเมงไป
บ่
เดี๋ยวกินยา กินหมอแนน
กินข้าวได้ กินข้าวได้ กินยาแล้วก็นอน
กินได้อยู่ แต่เวลานั่ง เวลาลงรถมันก็สิอยากลองอยู่ตลาด มันมี
เมารถบ่
เออ อีนี่มันขับรถบ่เป็นเนาะ
ขับรถบ่เป็น
บ้า ก็แค่เอาขึ้นมองหันซื่อๆ ก็เว้าไป
เดี๋ยวมันตกรถเนาะ
มันมึน
ไปได้เหรอ
มันแรง
มันก็ไปซื้ออยู่ มันทางห้องบ่
แล้วบ่แล้วก็ขับดี
เพราะว่าถ้าเป็นเด็กบ่ได้
เพราะว่าซื่อ
เป็นไข้มัน
เพราะว่าต้องวางไข่
นี่ไอ้ร่างกายมันปรับบ่ได้
ดีนะมันบ่ฮ้อนเนาะ มื้อนี้มันฝนตกมันแดด โอ้ มันอากาศดีมื้อนี้
แม่นอยู่
มันเป็นมันกิน
คันแม่นฮ้อนเดี๋ยวนี้ค่ะ แม่นกินกุ้ง
เออ เออ มันบ่ได้กิน
กินมาแล้ว เมื่อวานนี่กินอยู่เด้
มันกินนมควายนมวัว
บ่ แต่เมื่อวานนี่กินกุ้งที่เหลือนั่น
มันหัวกุ้งบ่
กิน
แม่น
กินปูพร้อม ก็เมื่อวานนี่บ่แม่นบ่กิน
ลูกไปกินบ่ได้เลยล่ะหัวกุ้ง
แม่นอยู่ดอก
กินตัวที่หัวมันกินบ่ได้เลยเด้
มัน
กุ้งฝอยอีก
โตไม่กินได้
มันแท้มันกุ้งนะคะ แท้มันกุ้ง
มันยามนี่แบบบ่ มันยามผมอ่ะ
น้ำไป
ไปเป็นมื้ออะ
เอ้า กินน้อยแต่ป่า หากันกินเนี่ย
ลูกมันม่วนอยู่ เผาสุกไว้เหรอ
มันเผาสุกบ่ล่ะ
สุกว่า
เออ อร่อยครับ
แค่เผาเอง
กินได้ กินได้
สุกอยู่ สุกก็อยู่
เอาไปกินเลยนั่นน่ะ
สุก สุกดี
แม่น ตำบักหุ่งแซ่บ แซ่บอยู่ ว่ามันบ่แม่นความป่วยดอก กินข้าวแซ่บอยู่ แต่ว่าผิดสังเกต
พี่กระมูล
เออ คือแม่นบักกล้องมันเว้าอีหลีแหละ
เต็มมือ
เขาโรงเรียนบ้านเฮาเขาแพงหน่อยนะ
บ้านเขาอยู่บ้านโคกลาง
ไปโคกลางไปพวกเราแล้วก็รู้ไป อ๋อ อย่างเงี้ยทั้งคนหมด
มันอยู่มันอยู่ไหนไปหับด้วย มันนอนสุก มันโทรไปหับด้วย
ใครอยู่หรอ มันอย่างมาอยู่
มันจะรีบเหรอ เสาร์อาทิตย์ต้องจริงๆ มาเลย
เอาอีกหนึ่ง แต่ผู้เดียวมันก็เลี้ยงบ่คุ้ม
มาเลี้ยงผู้เดียว
อืม
ยังอยู่เด้ ไก่กับหมูก็ยัง
หมูนี่มึงจะมาแห้งแน่มึงก็อยากคักอยากแน่แต่ยากแต่หมูทอดไก่ทอดมื้อนี่
กินรส เดี๋ยวไป ต้องแบ่งไปลุงใจนำแหน่
บ่แล้ว
เดี๋ยวไปสอยดาวนำแหน่
บ่
มันอยาก
มันแห้งญ้อนหยังมันเค็ม
น่มันฮอดเดึกๆมามันหิวข้าว
เที่ยว สวนตั้งแต่ฝนตกอยู่พุ่นน่ะ
โอ้
ตอนแรกใส่เกลือ เทื่อเดียวคิดว่าสิพอดีแล้ว
บ่ได้ไปเฮ็ดซอยแล้วพี่นางเนี่ยไปเฮ็ดซอยหยังซอยแหน่
ไม่ไหวแล้วทอดแล้วกำลังทอดอยู่ ข่อยมาข่อยก็มานั่งอยู่ซื่อพุ่น
ไปแล้วไปเฮ็ดแนวกินให้พอเอาคอกหมูอาบน้ำ
ข่อยคือได้ยินเจ้าว่าเจ้าบอกแล้วมักไว้เดี๋ยวทันสิไปเดี๋ยวข่อยสิมาทอดซอยแล้วเฒ่าเจ้าคือได้วางจังซี่
อืม
มันก็ว่าซอยเพราะว่าเฮ็ดแนวกินให้อีพอ
น่ะ
มันไม่กินรส
ลงโลดจ้อยก็ว่าไปเขาสิทาเนี่ยว่า
อืม
ทอดหมูไม่ข่อยจะสองสามตอนได้กับข้าวเจ้า
เอาละเอาเอาไปเอา
แล้ว
เอาคือบ่ไปให้เราก่อนสิมานี่ แต่ว่าเรากินแล้วแกงเขียวหวานข่อยเอาไปแล้ว
บ่เดี๋ยวย่างไปมันก็จืนตัว
เขียวหวานปลาไก่
เลยเจ้าว่าเรากินข้าวง่ายอยู่ติ ยามนี่นอนพุ่น
แก อืม
ไปล้างมือล้างตาไปแล้ว
4 ทุ่ม
มันจังบ่อิ่มดูโอ้บ่จนบ่หิวดู
ย่างอ้างไปล้างปากล้างมือ
ไปลูกไปพอละล้างมือ
บ่ทันมันบ่ทันอิ่มเด้กินอีกโลด
อืมแต่พอแล้วมันถือว่า มันถึงไหม
ฮะ
พอไปลูกพอไป
ไปล้างมือไปลูกไปเอาไปเป็นโทรศัพท์ใกล้ป่าไป
อันนี้เค็มบ่
รู้จักความ
บ่ตอนยายหมอง
รู้จักความเด้ล่ะ
ยายหมองเคยเป็นเคยลวกมันกินเลย
ฮะ
กินโลดล่ะกินโลดเออกินโลด
ยังก็
เคย
กินแซ่บกินโลด
ลวกคนกินแต่ตอนมันกินอิ่มท้อง แม่น
กินอิ่มจากกินดีโพด
อืมมันแซ่บ
หนูกินหนูก็บ่ต้องไปเขย่า
ตอนนี้คือบ่เค็ม
ทั้งท้องยากหนูก็ห้องบอกว่า
ตอนนี้คือบ่เค็ม
เพราะว่าเขาง่วง ใช่ป่ะ กินน้ำตกคนนึงก็ ยายเพชรว่า
เป็นตาสั่งเนาะ
ห้องแห้งของเด็ก
นี่ไรวะ เมื่อเลยบอก
ต้องชม ห้องแห้งกับห้องแห้งเนี่ย ฟังขายหน้าขายตา กำลังกินอยู่กำลังกินอยู่ติเพิ่นว่า อิ่มบ่ล่ะเขา
อืม
เขาเบิด
อิ่มบ่ล่ะ
อิ่ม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 
ข้าวเหนียวหือ
คนเหนียวเห็นในกองกัน
อิ่ม
มันกินหลายมันสิบ่ย่อย
หนูว่า
โอ้มันเป็นน้ำกินหัวปูนี่บ่
แม่นแม่นหัวกุ้ง
บ่หัวกุ้งมันกุ้งบางคนก็แพ้มันกุ้ง
หัวกุ้ง
แล้วกินแล้วอย่างหวานกินได้ตัว
มื้อเช้าตื่นขึ้นสิลุกจากเตียง ลุกบ่ขึ้น ลุกขึ้นแล้ววิ่งวิ่งก็สิล้มก็เลยนอนลงอีก
ใครแน่มื้อนี้ฝนตกออกบ้านบ่ได้ ซองอยู่ก็บ่เห็นฝรั่งมาทางนี้ ว่าฝรั่งกลุ่มปุ่นบ่มา ฝรั่งกลุ่มนี้ก็บ่เห็นมาฝรั่ง
อยู่ในบ้าน
ฝนตกออกบ้านบ่ได้
เอาผมได้บอกเจยาง
เสียงขี่รถ
บ่ เมื่อวานเรามาอยู่
ขี่รถเด้ โอเค
แม่นๆ เราขี่มอเตอร์ไซค์มาเมื่อวาน
นี่นะ
แม่น ข้อยยังได้ว่าแม่ เขาสิมากินเหล้า
เรามาแต่เมื่อวานแล้ว มาซื้อเหล้า เมื่อวานก็นั่งอยู่หั่นเรามา
อยากเหล้าก็ต้องมา
ตัดคลิปเลยเนี่ย
ไปหยัง
เออ
เดี๋ยวยังดอก
มันยังเสียอาหารการกิน
แซ่บแซ่บ ยาที่มึงเอามานี่กินแล้วหลับเลยบ่
กินแล้วก็นอน ข้าวผัวใหม่เปย์ผัวเก่า เบิ่งข่าว เบิ่งข่าวจ้า
ทั้งกินทั้งเบิ่งข่าวไปแล้ว
เบิ่งกระดูกสองคนนี่ ย่ากับหลาน เนี่ยหลานนี่นะ
ป๋าตัวบัดนี้บ่ทันฮอดโคราชอยู่สดชื่นบ่
เบิ่ง
ผู้หญิงนี่สิ โหดร้ายใช่ปะ
ยังสวนนิดหน่อยมันนั่นก็เป็นหมู่
แต่ว่าอยู่มรดก
ฮะ ไปหมู่ไป
ก็บ่แม่น
หมู่บ่ฮักมันว่า
ขายที่ได้เป็นล้าน มันบ่แม่นค่ะ คือแบบมันมีมรดก
บอกเขาไปนี่นะครับ มันไปนอนก่อนได้เลย หัวหน้าไปอยู่มันไปนอนเร็วเด้
นี่ใส่นี่นอน
มาทางหลวง
ก็ไม่เห็นค่ะ
หัวหน้าบ่อยู่บ่มีเหล้า มันเฝ้าพระ มันกลับเร็วกว่าปกติเด้ บอกมันไว้ใช่ป่ะ
ท้องมันนี่บ่แดง มันคือดำอะ เสียหาย
ฉันอยู่ใส่เนี่ย ข้อยกินก็บ่ดี
เค็ม
หมูมันเค็มหม่องใด
นี่ก็บ่เค็ม
แต่ผมเค็ม
เออ ตั้งแต่กว่าแบบนี้
ผมเค็ม ผมเค็ม ผมนี่ก็เปียกมือจากเค็มแท้
อยากไปมันก็ไปต้องหัน
มาเถอะ
ใช่ เหนียว
เท่าไหร่เปอร์เซ็นต์
หมอเนี่ยก็พ้นหุ่นมาอยู่แล้ว
เออ ยายสุ บ่แม่นเพิ่นขึ้นบ้านใหม่ เพิ่นไปสั่งงัวไว้บ่ สิเฮาไปเห็น บ่สั่งมาบ้านนี้บ่
มื้อคืนสิได้ไปส่งหัว
เรื่องยังพ้นน่ะ
จองตั๋วไว้เที่ยงครึ่ง ออกจากบ้านก็ประมาณ 11 โมงครึ่ง ถ้าไปนะ ถ้าอาการบ่ดีขึ้นก็สิบ่ไป
เออ ต้องแจ้งกูล่วงหน้าแล้ว
ให้เงินเขา
ถ้าเป็นแบบนี้ไปได้
เดินทางบ่ได้
กันเนาะ
นั่น ตกรถเดินเขา เออ ไปผู้เดียว
ก็ยืมตั๋วนะ
ตั๋วบ่เป็นหยัง แต่ว่าโรงแรมมันดิ
โรงแรมก็
โรงแรมจักคืน
สองคืน แต่คืนได้อยู่มั้งคืนหนึ่ง แต่ว่าเป็นให้เงินเขาคืน เพราะหมู่เป็นคนจอง
มาเขาเลยมาถึงข้าว
แข่งกันเรื่องกินเรื่องนอน
ว่าเวลากินหมูกินไก่นี่ กินหมูก็
เหนียวอยู่หั่นก็มีเด้นะ
กินหมูก็
เหนียวอยู่หั่นก็มี
แม่นทอดหมูบ่ล่ะ แม่นอยู่
คนอาตีแล้วอยู่ไสเดี๋ยวนี้
อยู่คนแล้ว
อยู่นอกเหรอ
เขาก็อุ่นเลยเหรอมึง
เขาอ่อนๆ
เขาอุ่นเลย
อย่างดีนะ ถ้าไม่อุ่นฉันไม่กินนะ
เออ เราก็ว่าบอกเราข้าวเหนียวมา เราข้าวเหนียวเราไม่มี
แต่ข้าวเย็น
เออ เกี๊ยวโฮมข้าวเจ้า ข้าวเหนียวอุ่น
หมูยังว่าติดฟันคน
หมูก็จะไปกินหมู
แต่สิบ่ได้ไปซอยเขาเจ้าไปกินเป็นบ้านมัน
แม่เธอรับผิดชอบเลย
ครับ
ไม่กินฟัน
ไปเพี้ยน
อยู่ฟันอยู่ฟัน
ไปเพี้ยน โอ้ ขึ้นบ้านใหม่ตะเพียนอยู่
เพิ่นเลี้ยงเพลค่ะ
แม่กับลูกน่ะ
ว่าลูกก็เฝ้าเองเลย
พอไหม
โอ้ย แต่ลูกก็ไม่กินมันไง
จะเบิ่งหัวข้อค่ะ ผัวใหม่เป็นผัวเก่า
ลูกเลี้ยง
ลูกค่ะ ก็แม่รักไงค่ะ
โอ้ ลูกชายนี่ติ
แม่น ก็เลี้ยง
กับแม่
ร่วม ร่วมคู่ร่วมคิดกับแม่ แม่น่ะร่วมกับลูก
ค่ะ แกไม่หยังวะ